สวัสดีครับ วันนี้ผมแวะมาชมทุ่งนานะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นกระท่อมปลายนานะครับนะฮะบรรยากาศสุดยอดนะครับ ผมก็เลยแวะลงมาทำคลิปเล็กๆนะฮะสั้นๆให้กับทุกคนนะครับได้เห็นความสวยงามนะครับ ความสดชื่นของทุ่งนาที่เขียวขจีเหมือนที่ผมเห็นอยู่นะครับ ก็เลยเอามาฝากทุกคนนะครับ อากาศดีมากๆเลยครับ ก็เลย เออไม่อยากเห็นแล้วเก็บไว้คนเดียวนะครับ ก็เลยเอามาฝากทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่ามีอะไรที่มันน่าสดชื่น มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับวันนี้ผมพามาชมบรรยากาศท้องไร่ปลายนานะครับ ท้องไร่ปลายนานะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ผมชอบตรงช่วงฤดูฝนเนี่ยฮะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นทุ่งนาสวยๆนะครับ เห็นการเจริญเติบโตของเอ่อพืชผักสวนครัวหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เราปลูกนะครับ มันก็พอได้ฝนปุ๊บมันก็จะเบ่งบานสะพรั่งสวยงามนะครับอย่างเช่นผักอะไรต่างๆเราก็จะได้เก็บยอดเก็บผลผลิตมา รับประทานได้นะฮะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ สวยเลยนะครับ ช่วงที่เป็นฤดูฝนที่ผมบอกนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มเมฆฝนอยู่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ คลึ้มคลุมไปหมดเลยนะฮะ อากาศก็เลยดูแล้วไม่ร้อนนะครับ ผมว่าท้องฟ้าถ้ามีเมฆจะสวยนะครับ แต่ถ้าเป็นท้องฟ้าใสๆเลยเนี่ย ผมว่ามันมันจะได้กลิ่นของความร้อน ความร้อนระอุนะครับ แต่ถ้ามีเมฆด้วยมันจะมีมิติที่สวยงาม เห็นไหมครับ นะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะมีลมพัดเบาๆ นะครับ อากาศก็ดีนะฮะ ดีไม่ร้อนนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศ แวะเก็บบรรยากาศที่น่าประทับใจเหล่านี้นะครับ ที่สวยงามเหล่านี้มาฝากทุกคนนะครับ นะฮะ มาฝากเผื่อเพื่อนๆหลายคนที่มีวิถีของการเป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นคนอยู่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะแล้ววันหนึ่งเราก็ต้อง เอ่อออกจากที่อยู่บ้านเกิดที่อยู่ของเราเนี่ยบ้านเกิดเมืองนอนเรามาสู่เมืองกรุงเมืองใหญ่นะครับ เพื่อการเขาเรียกว่าหางานทำนะครับเพื่อการ ดำรงชีวิตอยู่ของตัวเราแล้วก็ อีกหลายๆคนหลายๆปากท้องที่อยู่ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็ต้องเข้ามาในเมืองหลวงนะครับ ก็ บางคนอาจจะคิดถึงบ้านนะฮะคิดถึงบรรยากาศของท้องทุ่งนานะครับ ผมก็เลยเก็บมาฝากนะครับผม อาจจะทำให้หายคิดถึงบ้านได้บ้างนะฮะ นะครับ ดอกเอ่อถั่วฝักยาวกำลัง ออกดอกนะครับออกฝักสวยงามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบเลยนะฮะยังไงฝากคลิปใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ